สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาตุลในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์กันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะEnergy The Hierophant นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องมาเคลียร์นะคะ การให้อภัยนะคะ3เหรียญ การปรับความเข้าใจปรับจูนกันนะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีเหตุการณ์ช็อกๆนะคะ The Tower ขึ้นมานะคะ 10 ดาบ ซึ่งก็มีความ เสียใจแล้วก็เจ็บปวดอะไรต่างๆ นานากันไปนะคะ ก็อาจจะได้มีโอกาสที่จะได้เคลียร์นะ แต่ในเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของบุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนั่นเอง นี่เราลองไปดู energy ของชาวตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวตุล ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย King of Wands ช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ชาวตุลนะคะ Eight of Pentacles และ Seven of Cups นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะค่อนข้างเสน่ห์แรงนะคะ แล้วก็อาจจะมีpassion ในการทำสิ่งต่างๆเนาะหรือว่าอาจจะค้นพบ passion ตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ อยากทำอะไรนะคะ บางคนอาจจะได้มีความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานด้วยก็ได้นะคะ อยากจะพยายามกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีในเรื่องราวของความคิดถึงนะคะ คิดถึงแล้วก็อาจจะ พยายามเบี่ยงเบนไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานทำงานให้มากขึ้นนะคะ แต่ด้วยความคิดถึงเราก็อยากที่จะ ไฟต่อสู้กับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ หรือว่าอาจจะมีการที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวในของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยนั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะว่า energy เขาคนนั้นล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบ energy ตัวตน ความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นของชาวตุลนะคะ ก็คือ King of Swords ชาวตุลอาจจะดีลอยู่กับคนที่เป็นชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะ มิถุนตุลกุมนั่นเอง Six of Wands และ The Hermit นะคะ เอาละตัวตนของเขาในช่วงนี้อาจจะดูเฉยๆ นิ่งๆ ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวกันย์ด้วย แล้วก็ดูเหมือนเขาดูท่าทางเฉยๆ เย็นชาใส่คุณก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาแบบดูค่อนข้างที่จะ ดูไม่ค่อยออกในช่วงนี้นะคะ ว่าเขาคิดอย่างไร แต่ว่าคือเหมือนกับเขาเนี่ยก็ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังคิดที่อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความก้าวหน้าคืบหน้าขึ้นไปนะคะหกไม้เท้านั่นเองยังมีความ ตั้งใจนะคะหรือว่าคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ การคิดเรื่องของการ commitment นะคะการแต่งงานหรือการอาจจะอยาก ส่งข่าวดีๆมาให้คุณนะคะหรือว่าคิดเรื่องการติดต่อสำหรับคนที่เงียบหายคนที่แบบอยู่ในช่วงของการโกรธกันอะไรแบบนี้นั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณโอเคก่อนอื่นเราต้องไปดูอันนี้ก่อนเนาะสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ The Hierophant เนี่ยก็จะบอกว่า บางทีคุณอาจจะดีลอยู่กับชาวพฤษภนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของการให้อภัยนะคะเพราะว่าเป็น energy ที่ว่าถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดีขึ้นนะคะอาจจะต้องลดละอีโก้ลงนะคะโดยที่จะต้องแบบ ให้ ไปให้ความสำคัญนะคะกับในเรื่องของจิตใจการที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะที่ผ่านมามันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มันหนักหนาสาหัสนะคะมาพอสมควรเช่นเหตุการณ์ที่อาจจะเป็น The Tower พังลงไปสถานการณ์ที่อาจจะมีการทะเลาะทะลาแล้วก็ เหตุการณ์ที่มันแบบใหญ่โตหรือว่าแบบ ปุบปับฉับพลันนะคะหายเงียบไปโกรธแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของ energy ของการบล็อกกันเข้ามาด้วยนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารเพราะมีการสร้างกำแพงรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องสู้กับความรักครั้งนี้นะคะสู้กับเรื่องราวต่างๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ หรือว่ามีการแข่งขันก็ได้นะคะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวเราเนี่ยต้องแข่งขันต่อสู้กับความรักความสัมพันธ์มี อีกฝ่ายหนึ่งมีช้อยมีตัวเลือกอะไรเงี้ยถ้าทำให้เรารู้สึกเหนื่อยกับตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรอาจจะเจอเหตุการณ์ที่มีความจริงบางอย่างเปิดเผยขึ้นมานะคะ Ace of Swords นะคะแล้วทีนี้พอความจริงเปิดเผยขึ้นมาก็อาจจะทำให้เกิดการที่แบบว่าเหตุการณ์ The Tower ขึ้นมาได้นะคะหรือว่าพอความจริงบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะอยากตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปนั่นเองนะคะก็เลยเป็นจะตัดได้ไหมก็บางทีก็เหมือนมีความลังเลอยู่นะคะว่าโอเคจะตัดหรือไม่ตัดหรือว่าจะไปต่อไหมหรือว่าพอแค่นี้นะคะก็ทำให้เกิดแบบเหมือนมีการเลือกหรือมีการเลือกระหว่างแบบ บุคคล2บุคคลก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะเลือกระหว่าง กะความรักกับอื่นๆเช่นความรักกับการงานไหมหรือว่าความรักนะคะกับครอบครัวหรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเหมือน2ทางเลือกให้ต้องเลือกต้องตัดสินใจนั่นเองนะบางคนอาจจะมีปัญหากันเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ2ดาบก็คืออาจจะ คุยกันไม่เข้าใจคุยกันแล้วเข้าใจผิดหรือว่าต่างคนต่างใช้คำพูดที่ไม่ดีใส่กันอะไรแบบนั้นเลยนะคะก็คงผ่านในเรื่องราวของ ถ้าใครยังไม่ได้เจอเหตุการณ์ The Tower ก็ระวังไว้ก็แค่นั้นเองนะคะว่าอย่าไป พยายามระงับนะคะอารมณ์นะคะพยายามระงับอารมณ์ความร้อนจิตใจที่จะ ใช้คำพูดทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ หนึ่งคนในที่นี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้แรงนะคะ ก็ไม่ชอบเรื่องของการที่จะต้องมา ถูกควบคุมนะคะ ถูกบังคับอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะใจอ่อนกับคนที่ดูแลเอาใจใส่เขาดีนะคะ คนที่อ่อนหวานอ่อนโยนอะไรเงี้ย พูดจาดีๆกับเขาเนี่ย เขาจะแบบว่าใจอ่อนมากเลยนะ แต่ถ้ามาลักษณะที่ควบคุมจับผิดหรืออะไรเงี้ย เขาจะแบบแข็งกร้าวแล้วก็แบบว่าจะไม่ยอมนะคะ Strength คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นชาวสิงห์นั่นเองนะคะ Energy ของชาวตุลก็มานะคะ Justice อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ คุณอาจจะอยากตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งนี้ คิดสระตะ นะคะ 1 2 3 4 ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารทางด้านกฎหมายด้วยนะคะ ก็คืออยากจะเลือกให้ความยุติธรรมกับตัวเองมากกว่า ถ้าที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันดูเหมือนเราไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเงี้ยนะคะ เราอาจจะเรียกร้องความยุติธรรมอยากที่จะแบบเหมือน ให้ความยุติธรรมกับตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็เหมือนกับอยากที่จะฝ่ายเขาก็อาจจะอยากดูพฤติกรรมของเราด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างเพื่อประกอบการตัดสินใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเขาก็ อาจจะมีการพูดคุยเจรจากันอีกทีหนึ่ง ต่างคนต่างก็เจ็บกันไปนะคะ 10 ดาบเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนความสัมพันธ์ที่มันคล้ายๆว่า เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจบลงหรือยัง แล้วก็มันดูร่อแร่ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือน 10 ดาบ อาจจะมีเรื่องราวของความไม่ซื่อสัตย์เข้ามาด้วยก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในความรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์หรือเปล่านะคะ หรือว่ามีอะไรทำอะไรลับหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแบบเหมือนจะไปต่อยากเหมือนกันนะคะ 10 ดาบ 3 ดาบมันเป็นเรื่องของความวิตกกังวลในตัวเราด้วยนะคะ เรากลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสร้างความเจ็บให้กับเรานะคะ เราค่อนข้างที่จะรู้สึก เข็ดกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า คบต่อไปนะคะ เรื่องราวของบุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ บางสัมพันธ์อาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลมากกว่าคน2คน หรือ ปล่อยให้บุคคลอื่นเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็เลยแบบ ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องราวนะคะ ทำให้แบบ ไม่เข้าใจกันเจ็บปวดกันไปนั่นเอง แต่ว่า3เหรียญเนี่ยก็จะบอกว่า กับ The Hierophant เนี่ยนะคะ มันมีโอกาสนะคะ ที่จะได้กลับมาพูดกลับมาเคลียร์ อย่างน้อยก็คือ อย่างอาจจะยังไม่ได้กลับมาโดยสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่า ให้อภัยกัน อย่างน้อยจิตใจให้อภัยกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับต้องเคลียร์กันนะคะ อันนี้คือการพูดคุยนะคะ พูดคุยว่าจะเอายังไงนะคะ หรือว่าโอเคหันมาจับเข่าคุยกัน เปิดอกคุยว่า จะไปยังไงกันต่อ แล้วเคลียร์ปรับความเข้าใจอะนะคะ น่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ในช่วงนี้ energy ค่อนข้างที่จะ อยู่ในช่วงที่กำลัง จะอยู่ใน ช่วงของการพูดคุยนะคะ ทีนี้เราลองไปดูความในใจของเขาคนนั้นบ้างว่าเขามีความในใจอะไรอยากจะบอกชาวตุลนะ ในช่วงนี้นะคะเขาบอกว่า I know I made a huge mistake เขารู้นะคะว่าเขาได้ทำความผิดพลาดครั้งใหญ่กับคุณไปนะคะ เขาได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นข้อผิดพลาดหรือทำร้ายจิตใจคุณ I don't want to go I don't want you to go นะคะ เขาไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะ ในใจเขายังมีคุณอยู่ ไม่อยากให้คุณไป ไม่อยากให้ต้องแยกห่างจากกันนั่นเอง I'm waiting for your message เขารอข้อความจากคุณอยู่นะคะ ใครที่แบบว่า ห่างหาย เงียบนะคะคิดว่าจะส่งข้อความดีไม่ส่งดีเขารอข้อความจากคุณหรือใครบล็อกไปแล้วอะไรยังไงนะคะ ถ้าเราบล็อก <laughs> อาจจะลองปลดบล็อกนะคะ แต่ถ้าเขาบล็อกเนี่ยเขาอาจจะแอบปลดบล็อกให้คุณก็ได้นะ เพราะเขารอข้อความจากคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะ มีอะไรเพิ่มเติม เขาบอกว่า I'm planning to return soon นะคะ ในแผนของเขาตอนนี้ในหัวของเขาก็คือการที่จะกลับมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ เอาละทีนี้เราลองไปดูนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงของชาวตุล ขอภาพความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวตุลในช่วงนี้นะคะ เนี่ย <coughs> มีเรื่องราวของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับ มีคนพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะอยากจะเข้ามาแทรกก็ได้หรือ เป็นคนที่มีอิทธิพลกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่เข้ามามีบทบาทอะไรแบบนี้แล้วมันก็ทำให้แบบความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยราบรื่นนะคะ แต่มันก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ เหมือนเป็นการที่แบบว่าจะได้สื่อสารนะคะ เป็นไพ่ที่แบบเหมือนจะได้สื่อสารได้มีการประกาศนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นช่วงที่ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ถ้าคุณได้รอคอยการติดต่อสื่อสารกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเอ่ย ปัญหาเนี่ยก็อยู่ที่อาจจะเป็นคนที่เป็น The Emperor นะคะ ผู้ที่มีอีโก้นะคะ มีจิตใจที่แบบว่ายังรักนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างมีอีโก้สูงนะคะ แอบมองอยู่นะคะ แอบมองอยู่ไกลๆว่าจะเอายังไงต่อ แต่ตัวเขาอาจจะยังหรือตัวเราก็ได้นะคะ <laughs> อาจจะแบบที่มีอีโก้แล้วก็พยายามอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วก็ observe นะคะ สังเกตการไปนั่นเองนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ ต่อไปก็คือเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้ เส้นทางแห่งความรัก Sweet Temptation Lack of Sleep และ memory recall นะคะ มีคนเครียดกับความสัมพันธ์นี้มาก ๆ เลยถึงขั้นนอนไม่หลับนะคะ lack of sleep นะคะ นอนไม่หลับ เพราะว่าภาพความทรงจำเก่าๆเนี่ยมันย้อนคืนมาหมดเลยนะคะ ภาพความทรงจำที่เคยมีร่วมกันมาสิ่งดีๆ ต่างๆ ที่เคยมีร่วมกันมานะคะ ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ sweet temptation ด้วยนะคะ อารมณ์หวานๆที่แบบว่ามีให้กันนะคะ บางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเกิดปัญหาด้วยสิ่งยั่วเย้าภายนอกด้วยก็ได้นะคะ นี่เราลองไปดูว่าแล้วอะไรต่อไป ความสัมพันธ์นี้เป็นลักษณะยังไงนะคะ จาก Love and Romance ลักษณะความสัมพันธ์ Soulmate นะคะ คุณ น่าจะดีลอยู่กับ Soulmate นะคะ Reconciliation คนที่เกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่อดีตชาติ การกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ถ้าว่าโกรธกันงอนกัน การที่จะได้ปรองดองคืนดีนะคะ ความสัมพันธ์นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงาน อาจจะมีการ คาดหวังกันเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานเนาะ หรือว่าคนที่แต่งงานกันไปแล้วนะคะ แล้วก็โกรธกันไปก็อาจจะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาไปได้ถึงการแต่งงานนะคะ ก็เป็นไปได้นะ ส่วนน้อยจริงๆอะที่แบบคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เขาแต่งงานแล้วอะไรแบบนี้ อันนั้น ก็เป็นส่วนน้อยนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่า คำแนะนำนะคะจาก Angel จะมีอะไรให้กับชาวตุลบ้างในช่วงนี้ คำแนะนำนะคะ Release your ex ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ พลังงานที่ไม่ดี ความคิดที่ไม่ดีไปนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ ก็คือ ความคิดบวกนะคะ ความคิดที่ดีๆ ความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ มันจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา ดึงดูดความรักที่ดีนะคะ ทำให้มีความรู้สึก โรแมนติกอีกครั้งหนึ่ง Stay optimistic นะคะ ความคิดบวก ความคิด ทัศนคติในแง่ที่ดีนะคะ ความเชื่อใจซึ่งกันและกันนั่นเอง มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม codependency อย่าไปยึดติดกับอะไรมากมายนะคะ เพราะบางทีเรา addict มากเกินไป เสพติดเขามากไปอะไรแบบนี้คือโฟกัสกับเขามากเกินไป จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์นั้นถอยห่างนะคะ ก็พยายามหันมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ลืมๆเข้าไปบ้างก็ได้ ยิ่งเราลืมๆเขาไปบ้างเนี่ย เขาจะอยากที่จะเข้ามาอยู่ใกล้นะคะ แต่ถ้าเราแบบโฟกัสเขาตลอดเวลา มันเป็น energy ของพลังงานนะคะ เป็น energy ที่แบบเหมือนมีการคู่เนี่ย มันจะมีดึงดูดกันแล้วก็ผลักกันนะคะ มันต้องแบบ balance นะคะ มันถึงจะ สามารถที่จะไปด้วยกันได้ มีข้อความที่อยาก Oracle นะคะ ฝากไว้ให้คิด ข้อความอะไรที่อยากฝากไว้ให้คิดสำหรับชาวตุลในช่วงนี้นะคะ You get what you believe นะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อค่ะ คืออะไรนะคะ ถ้าคุณเชื่อแบบไหนคุณจะได้สิ่งนั้น คุณเชื่อว่าความรักนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ความรักนี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าความรักนี้มันคงจะแย่แล้ว มันจะต้องจบลง เขาจะต้องแย่ เขาจะต้อง เป็นคนเลวแน่นอนอะไรแบบนั้นนะคะ อันนั้นคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนั่นเอง นี่ก็คือฝากไว้ให้คิดสำหรับในช่วงของ ครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการติดตามนะคะ subscribe like share ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ติดต่อดูดวงเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกๆเรื่องราวนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนั่นเอง ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ